แก่มาใส่
ยังไอ้หยังข้ามมืดตื่นแต่แล้วยังจะกินอยู่บ่
โอ้ยมันคำแต่เฮ้อมันจะทุ่มอยู่นี่
ก็มันมืดนะแกก็ว่าข้ามแต่มันมืดแล้วกันเนี่ย
เฮ็ดงานเฮ็ดการ
อ้าว หมูใส่ บ่อันนี้ใส่ก่อนหมูทีหลังหมูมันสุกแล้ว
เฮ็ดงานเฮ็ดการมาค่ำมืดจักหน่อยก็เฮ็ดกินมืดว่าบ่มีแม่บ้านนี่ผู้ใดมาเฮ็ดให้รออยู่น่ะ ต้องมาเฮ็ดเองนั่นตัว
เดี๋ยวจะกินจะได้แล้ว เนี่ยเองกินเองกะ อาจจะเป็นยัง
มีแม่บ้านกันยังใครอยู่แม่บ้านซักผงซักผ้าเฮ็ดกับข้าวดอเขาเลิก งานมามาถึงมาได้กินเลยอันนี้เขาต้องมาเฮ็ดกินเองคือเก่า เพราะบ่มีแม่บ้าน
คนดีแต่บ่มีแม่บ้านบ่หรือว่าจะได้
คนดีแต่บ่มีแม่บ้าน
เออเนาะแม่นบ่ กว่าจะตรงกันข้ามเนาะอันเนี้ย จะใส่ก็ใส่ไปเลย ใส่หมูไปเลยซัววะเนี่ย ใส่หมูไปเลยซัว จัดเต็ม หมูชอบไปเจ๊จ้าหรอก จัดเต็ม
รสดงรสดี ใส่แต่ผงชูรสบ่
แล้วใส่ก็โอ้ยก็รอก็ยัง โอ้ย
โอ้สองคนเหลือเฟือ มื้อเช้าก็สิเบิดบ่นี่
พอเราก็อีอ่ะ ลองลงมือขี่ยำโต๊ะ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  พอหรอก ยำต้นแบบมันนักนักแก่ยังกินโต๊ะโต๊ะโต๊ะน้ำปูน้ำตากินขึ้นข้าง อะไรก็ไม่พอกันกินเนี่ย มีแต่เหลือ
บ่ใส่น้ำตาลจักหน่อยบ่
บ่สบายบ่ซาบ่ซาบ่ซาหมดสิทธิ์เหลือใส่อ่ะ
โอ้ยคนบ่กินหวาน
บ่ใส่บ่ใส่
น้ำตาลในเลือดบ่มีบัด
บ่ใส่เลยบ่ใส่เลย
คนเฮาต้องครบรสหมดเฮ้อเปรี้ยวหวานเผ็ด
บ่บ่
แปลกเนาะบ่กินหวาน
ไม่เอา น้ำมันหิมจะบ่ใส่แล้วเนี่ย
กินแต่ข้าวกับผักลวกกับน้ำพริกนี่ซั่น
แล้วก็ลำแกจะไหน
อิหยังก็บ่ใส่ ตรงน้ำตาล เด้อยังดีอยู่ใส่ผงชูรสก็รสดีอยู่หนักอยู่กับเกรดผงชูรสอยู่
ใช่ เดี๋ยวจะใส่จะไหนเอามาเกียมไว้ก่อนเอาเออ
เราไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวจะไปใส่ที่ เตรียมไว้ก่อน กินแล้วอย่างไรอ่านน้ำเหลวโอ้ยไม่ได้จะลำจะเลยเนาะกินจี้น้ำเหลวโถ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 